สวัสดีครับผม วันนี้เข้ามาอัปเดตกัน นิดหนึ่งนะครับ หลังจาก ปิดตลาดไป ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะครับ ของวันที่ 19 นะครับ ก็ เป็นอะไรที่น่าชื่นใจนะครับ ตลาดบวกมา ต่อกันน่าจะ 3 วันแล้วนะครับ เริ่มจากวันพฤหัสที่แล้วมั้งครับ วันนี้วันจันทร์ก็ยังบวกอยู่ ก็ รู้สึกว่าหลังจากไฟไหม้ป่า ต้นหญ้าต้นไม้ก็เริ่มจะเขียวขจีนะครับ ก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ ก็พอได้ลืมหูลืมตานะครับ ก็นี้เป็นรายชื่อหุ้นของผมนะครับ My Port นี่นะครับ ก็บวกกัน กระตุยอยู่เหมือนกันนะครับ ที่บวกเยอะสุดก็จะเป็นอันนี้นะครับ DTAC นะครับ บวกไป 8% 2.75 บาทเลยนะครับ บวกขึ้นมา แล้ว ITD นี่ก็ ขึ้นเยอะอยู่ ทูด้วยนะครับ ก็มาดูพอร์ต มาอัปเดตพอร์ตกันสักนิดนึงนะครับ จากอาทิตย์ก่อนติดลบกัน เกือบหมื่นนะครับ วันนี้โอ้โหเป็นอะไรที่ ต้องเฮแล้วนะครับ <laughs> บวกมา 995 บาทเฉยนะครับ แต่หลายๆตัวก็ยังแดงอยู่ เนื่องจากมัน ยังขึ้นไม่ถึงที่ผมซื้อนะครับ แต่ก็มีเนี่ยครับ เกินไป บวกมา 2,697 บาทนะครับ ก็ถ้าขายนี่ก็จะ คงจะได้ 2,000 กว่าบาท เมื่อตอนกลางวันก็ยังเป็น 3,000 3,400 เลยนะครับ เมื่อว่าตอนกลางวันตรงบวกนะครับ ก็ยังไม่ได้ขายนะครับ ก็ สรุปรวมพอร์ตก็เป็นบวกแล้วนะครับ ยอดเงินยอดอะไรก็ กลับคืนมา โอเคนะครับ <laughs> ก็ เป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ผมซื้อ พอวันซื้อก็ลงเอาลงเอานะครับ เพิ่ง จะขึ้นมา เพิ่งจะกลับตัวขึ้นมานี่ เพิ่งจะพอร์ตผมยังเพิ่งจะบวกนี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็คงต้องรอดู ว่าเราจะไปขายตรงไหน ที่จริง ไอ้เจ้า DTAC เนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าจะพอขายได้แล้วนะครับ ได้กำไรอยู่ ก็ดูนะครับ เจ้า DTAC DTAC เนี่ยครับ มันก็ขึ้น เนี่ย มีขึ้นมาสูงสุด 34 นะครับ ตอนนี้มันอยู่ว่า 34 นั่นแหละ อันนี้ 34.5 34 ขึ้นไป 34 กลางๆนะครับ แต่นี้เส้นมันเริ่มย่อลงมาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะลงต่อ หรือยังไงนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ บางที ผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะขายดีหรือเปล่า คงต้องไปนอนคิดก่อนนะครับ เดี๋ยว ตัดสินใจยังไงก็คงจะมาดูอีกที เนี่ย DTAC นะครับ เราถือที่ 31.3 ตอนนี้มัน 34.00 นะครับ แต่ถ้าที่ดูกราฟมันลงนะครับ กราฟมันย่อลงมานิดนึง ก็เป็นธรรมดาครับ มีขึ้นมีลง ก็มีย่อ นี่ครับ อย่างขึ้นสูงๆมันก็ย่อลงมา แล้วมันอาจจะขึ้นไปอีกหน่อยนึง แล้วค่อยย่อลงมา อาจจะเป็นสเต็ปนี้ก็เป็นได้ ใครจะไปรู้นะครับ ก็ต้องดูนี่ครับ ดู volume ซื้อขายตรงนี้ ที่จริงเราขายตรงนี้เราก็ได้กำไรแล้วนะครับ ก็ดูก่อน ลงทุนไป เราก็จะได้กำไรนี่แหละครับ 2,000 ก็ ซื้อมา 3 อาทิตย์หรือเปล่า ได้กำไร 2,000 มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าได้กำไร ไม่แน่นะครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะขาย DTAC นะครับ คงจะไม่รอให้มันขึ้น อะไรมากมายนะครับ เพราะว่า คือเราได้กำไรเราพอใจแล้ว ถ้าหลายคนบอกว่าขายหมู สมมติผมขายพรุ่งนี้ แล้วมันดันขึ้นไป 36 37 ล่ะ ทำไง ก็ อันนั้นก็ช่างไปนะครับ เพราะเป็นเรื่องของอนาคต คือถ้าเราพอใจแค่ที่ตรงเนี้ย กำไรเท่าเนี้ย กำไร 2,500 2,600 เนี่ย ถ้าเราพอใจเราก็จบนะครับ ไม่ต้องไปคิดข้ามขั้นว่า ขายแล้วมันขึ้น เรียกว่าขายหมูขาย เป็ดอะไรก็ช่างเขานะครับ เราขายเสร็จเราก็ หาหุ้นตัวอื่นซื้อถือไปประมาณนี้นะครับ แต่นี่ผมก็ยังชั่งใจอยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ True นะครับ True ครับ True มันยังอยู่ที่ อ๋อ True มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้มันยัง 7.1 อยู่เลย ผมก็ลังเลอยู่ว่าจะขายไอ้ DTAC แล้วมาซื้อ True ให้มันเฉลี่ยราคาลงไป ถ้าเราซื้อที่ 7.1 มันอาจจะเฉลี่ยราคาลงมาที่ 7.3 อะไรเงี้ยนะครับ เฉลี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีเทคนิคซื้อกันอย่างนี้หรือเปล่า ซื้อเฉลี่ยนะครับ ซื้อเพื่อเฉลี่ยราคามาให้มันต่ำมาก แต่วันนี้ True ก็ดันขึ้นมาแล้วนะครับ ผมซื้อ 7.55 อันนี้มันมี 82 มาด้วย แต่มาปิดตลาดที่ 7.55 ก็เหมือนจะเท่าทุนนะครับ แต่ยังติดลบอยู่ 37 บาท ก็เหมือนเท่าทุนแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้เยอะมาก อยู่ที่หลัก ไม่กี่ร้อย คาดว่าถ้า ตลาดหุ้นดีมาก็จะโอเคนะครับ ผมก็ยังชั่งใจอยู่นะครับว่า อยากจะซื้อหุ้นตัวไหนยาวๆไว้เก็บไว้ยาวๆหรือเปล่า แต่ตังเราก็ไม่ได้เยอะมากถึงขนาดไปซื้อ ขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะต้องเนี่ยซื้อเก็งกำไรประมาณนี้นะครับ พอได้กำไรอาจจะ ก็ขาย อันนั้นคือเป้าหมายแต่แรกนะครับ ก็นั่นแหละครับ เราก็ไปฟังคนนู้นพูดคนนี้พูด เขาก็บอกว่า เล่นแบบนี้มันไม่รวย ต้องซื้อแบบ ถือยาวๆถือยาวๆไอ้เราสายป่านมันมีแค่นี้นะครับ ถือยาวๆ ถือเป็นปีถ้าถือยาวๆก็ต้องไปซื้อพวกหุ้นปันผล ปันผลมาก็ได้ คือมันต้องรอปันผลนะครับ หุ้นจะขึ้นจะลงเราไม่ต้องสน แต่พอร์ตเราก็มันก็จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงอยู่นะครับ อย่างเนี้ย ถ้าเราซื้อตรงนี้ นึกว่ามันจะขึ้นอะไรเงี้ยครับ ถือยาวๆไป ยาวๆไป เขาปันผลตรงนี้ พอร์ตเราก็เหมือนจะลดลงลดลง แต่เขาก็ปันผลมันก็ คือมันก็รอหุ้นดีดขึ้นนะครับ ผมก็คิดว่า อย่างถ้าเราซื้อตรงนี้ แล้วเรามาขายตรงนี้ เอาอะไร เราก็ได้กำไรส่วนต่างตรงนี้แล้ว ถ้ามันขึ้นอีกก็ ปล่อยมันไปอะไรเงี้ยครับ เราก็อาจจะซื้อแล้วก็รอให้มันขึ้นก็ค่อยขายอีกทีนึงก็ได้ เพราะว่าเราเอา คือเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่จะเป็นเงินเย็นแบบไม่ได้ใช้ คือเราก็อยากจะใช้นะครับ คือเห็นตัวเงินมาเข้าพอร์ตเรา มันก็จะดีกว่า ถือยาวๆรอ แต่ถ้าใครรอได้ โอกาสที่มันจะขึ้นก็มีนะครับ อย่างดูไอ้นี่ เดี๋ยวดูราย วัน มันก็เคยขึ้นเยอะนะครับ 1 วันสิ มันก็เคยขึ้นเยอะนะครับ 120 เลยนะครับ ตอนนี้มันย่อลงมา ที่จริงผมก็ใช้ มือถือ DTAC มาเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับ ผมก็ยัง ชอบอยู่นะครับ DTAC ผมคิดว่าที่มันลงมามากๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่มันจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ใจหนึ่งก็อยากจะเก็บไอ้ DTAC นี่นะครับ ไว้อะไรล่ะ เขาเรียกว่าไว้กินปันผล ก็คือเป็นหุ้นตัว ที่เก็บไว้กินปันผลนะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ ว่าเขาปันผลดีไหม ก่อนอื่นก็มาดู อะไรล่ะ เรียกว่าอะไรนะครับ อันดับอุตสาหกรรมก่อน อยู่ที่เท่าไหร่ ดีแท็กอยู่ ค่อนข้างต่ำนะครับ 24 นะครับ มาดู หลักๆก็จะมาดูตรงปันผลไหมเนี่ย นี่นะครับ ปันผล ปี 2016 นี่ปัน 2 ครั้งแล้วนะครับ ก็ถือว่าปันสม่ำเสมอนะครับ 0.5 0.5 ก็ลอง ถ้าผมถือไปนะครับ อย่างหุ้นผมมีอยู่ 1,000 หุ้น 1,000 หุ้นคูณ 0.5 ก็คือครึ่งหนึ่งของ 1,000 นั่นแหละนะครับ ก็คิดง่ายๆ 0.5 นะผมมีอยู่ 1,000 หุ้น 1,000 หุ้น คูณ 0.5 2 ก็จะได้ ถ้าเขาปันผลเราก็จะได้ 500 นะครับ อีกรอบหนึ่งก็จะได้เป็น 1,100 นะครับ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ของการถือยาวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเงิน แต่ถ้ามีสักแสนหุ้นล่ะ เป็นยังไง ก็แสนหุ้นนะครับ 1 0 0 0 0 เอาหมื่นหุ้น ก็ครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับ หมื่นหุ้นก็ได้ 5,000 คูณ 0.5 ก็ได้ 5,000 นะครับ ก็ถ้ามีหมื่นหุ้น เราก็จะได้ปันผลรอบละ 4,000 5,000 ถ้ามีแสนหุ้น ก็ได้ 50,000 เลยนะครับ แล้วแนวโน้ม คือส่วนตัวนะครับ ผมยังชอบ ชอบ DTAC นี่นะครับ เพราะว่ามันก็มีแค่3เจ้านะครับ 3-4 เจ้า ที่ครองตลาดอยู่ ที่เขาประมูล 3G 4G รอบที่แล้วไม่ได้ ผมว่าเขาต้องมีไม้เด็ด เขาคงไม่ปล่อยให้มันล้มหายตายจากไปง่ายๆนะครับ และยิ่งอนาคตนะครับ ไอ้พวกเรื่องโครงข่ายข้อมูล Data อะไรพวกนี้มันต้องแข่งขันกันอยู่แล้ว ก็คงจะ มีโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ใครจะรู้ว่า อีก3ปี5ปีมันขึ้นมาเป็นร้อยเนี่ย ถ้าเผลอเราซื้อไว้ตรง 30 ต้นๆเนี่ย โอ้โห เนี่ยแค่ผมซื้ออยู่ที่ 31 เนี่ยครับ แล้วมันขึ้นมา 34 เนี่ย ก็ได้กำไรมา 2,000 แล้ว อันนี้ในกรณีที่มีพันหุ้นนะครับ แล้วถ้าคนที่มี หมื่นหุ้นก็คูณไป เอาเลข0ใส่ไป ก็ได้ 20,000 แสนหุ้นก็ไป ศูนย์ไปอีก2ตัว โอ้โห กระจุยกระจายนะครับ คนที่มีเป็นล้านหุ้นเนี่ย โอ้โห แค่นี้เขาก็ยิ้มแก้มปริแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังหาทิศทางอยู่นะครับ เนื่องจากก็ยังไม่ได้ เจาะลึกอะไรมากมาย ก็คงจะเล่นให้มันคล่องมือก่อนนะครับ คงจะเล่นแบบซื้อมาขายไปนี่แหละครับ แต่ก็อาจจะ เล็งๆไอ้พวก ที่น่าจะซื้อไว้กินยาวๆไว้สักตัวหนึ่งนะครับ สัก อาจจะ 2-3 ตัวก็แล้วแต่นะครับ ถ้าพอร์ตมันโตขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะซื้อเก็บไว้นะครับ พวก ตัวที่ พอจะขายอะไรเงี้ยเราก็ขายไปนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะเข้ามาอัปเดตเฉยๆนะครับ ส่วนไอ้น้ำส่วนเกินก็ <laughs> โม้ไปเรื่อยนะครับ ก็ โอเคนะครับ ตลาดเริ่มจะเป็นขาขึ้น ก็ขอให้มัน ขึ้นไปอีกนะครับ พรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม สวัสดีครับ